ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมใหม่ผลิตวัสดุก่อสร้างจากแกนกัญชง
หลังจากที่รัฐบาลไทยอนุญาตให้กัญชาและกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนสามารถปลูกและนำไปใช้ประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะกัญชงนับเป็นพืชที่มีศักยภาพในการนำมาใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ในอุตสาหกรรมหลากหลายนอกจากเส้นใยที่นำไปใช้ประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วในส่วนของแกนกัญชงยังสามารถแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างโดยดร.ประชุมคำพุทธหัวหน้าหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและรองผู้อำนวยการสำนักความร่วมมืออุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่า มั่นใจว่าการนำแกนกัญชงมาเป็นวัสดุก่อสร้างจะช่วยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจได้อีกมากมายยกตัวอย่างเช่นไม้อัดที่ผสมแกนกัญชงมีจุดเด่นที่เนื้อสัมผัสมีความแปลกแตกต่างไปจากไม้อัดทั่วไปซึ่งเวลานี้สถาปนิกและผู้รับเหมาก่อสร้างเริ่มให้ความสนใจนวัตกรรมใหม่นี้เพื่อรองรับการนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ ณัฐวรากีรติธนาพันธ์ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงาน
หอการค้าไทยเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 49.4 ฟื้นตัวในรอบ 3 เดือนหลังมีโควิด -19 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเปิดเผยถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 พบว่า ดัชนีอยู่ที่ระดับ 49.4 ปรับตัวดีขึ้นในรอบ 3 เดือนนับจากผลกระทบโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยความมั่นใจมาจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในโครงการเราชนะและคนละครึ่งที่ทำให้มียอดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งการเริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ทำให้ความเชื่อมั่นกลับมาเนื่องจากมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังที่เป็นไฮซีซั่นรัฐบาลอาจจะกลับมาเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างไรก็ตามจากความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นประกอบกับเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวขึ้นจากการอัดฉีดเม็ดเงินของสหรัฐและรัฐบาลจีนที่คาดว่าเศรษฐกิจจีนจะโตได้ในปีนี้6%ทำให้มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะเติบโตได้ที่3% ถึง 3.5% ตามที่คาดการไว้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี